สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามทางช่องทาง YouTube แล้วก็ช่องทางทาง Facebook ด้วยนะครับ วันนี้ daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูขนมเผือกฟูครับ เป็นเมนูขนมไทยอีกเมนูหนึ่งที่อร่อยมากๆเลยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มฟูแล้วก็มีรสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะครับ แถมมีความหอมของเผือกเข้ามาด้วยนะครับ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็สามารถเก็บไว้ทานได้หลายวันด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับ อย่างแรกจะเป็นแป้งเค้กใช้ทั้งหมด สองร้อย กรัมครับ ต่อไปเป็นกะทิ สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยหกสิบ กรัม เผือกหั่นเต๋าทั้งหมดประมาณ สองร้อย กรัม เราปอกเปลือกแล้วก็ล้างยางออกให้หมดนะครับ ต่อไปเป็นผงฟู หนึ่ง ช้อนชา เกลือเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชา แล้วก็ยีสต์ครึ่งช้อนโต๊ะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับ ขั้นแรกเราก็จะนำเผือกไปนึ่งให้สุกก่อนนะครับ daddy ใช้ไฟแรงนึ่งประมาณ ยี่สิบ นาที หรือว่าเพื่อนๆใช้ส้อมลองจิ้มดูนะครับ ถ้าทะลุง่ายๆแบบนี้ก็แสดงว่าสุกเรียบร้อยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำใส่เครื่องปั่นนะครับ แล้วก็เติมน้ำกะทิลงไปครับ จากนั้นเราก็ปั่นเผือกกับกะทิให้ละเอียดเข้ากันเลยครับ พอเราปั่นเผือกกับกะทิละเอียดดีแล้วเราก็พักไว้ก่อนครับ ขั้นตอนต่อไปเรานำแป้งเค้กกับผงฟูมาร่อนผ่านตะแกรงตาทีๆใส่ลงในอ่างผสมครับ เสร็จแล้วเราก็ใส่เกลือแล้วก็น้ำตาลทรายลงไปครับ สุดท้ายก็เป็นยีสต์ครับ แล้วก็คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันครับ พอส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันแล้วเราก็ใส่เผือกที่เราปั่นกับกะทิเมื่อสักครู่นี้ลงไปครับ จากนั้นเราก็ใช้มือขยำคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ ขยำไปเรื่อยๆจนส่วนผสมทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เลยนะครับ เราก็จะได้เนื้อแป้งที่มีความเหนียวแบบนี้ครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการทำแป้งแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะปิดฝาพักแป้งทิ้งไว้อย่างน้อยประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ หรือให้แป้งฟูขึ้นเป็นสองเท่าครับ พอเราพักแป้งครบหนึ่งชั่วโมงเราก็นำแป้งมาคนให้เข้ากันอีกหนึ่งรอบครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำแป้งมาหยอดใส่พิมพ์ครับ วันนี้ daddy ใช้พิมพ์เป็นกระทงกระดาษรูปทิวลิปนะครับ ตัวกระทงกระดาษเนี่ยมันจะมีความอ่อนตัวนะครับ เราก็เลยจะต้องใช้ถาดอลูมิเนียมมารอง เพื่อบังคับไม่ให้ตัวกระทงเนี่ยมันขยายตัวออกนะครับ เราก็วางซ้อนกันแบบนี้เลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตักเนื้อแป้งใส่ลงในกระทงเลยครับ daddy จะใส่ลงไปประมาณสามกระบวยเล็กๆนะครับ ถ้าเพื่อนๆใช้พิมพ์ชนิดอื่นเราก็กะว่าให้เหลือพื้นที่ด้านบนไว้ประมาณหนึ่งส่วนนะครับ เผื่อเวลาเราไปนึ่งแล้วเนี่ยตัวแป้งมันก็จะฟูขึ้นมานะครับ นี่นะครับ เราตัก เนื้อแป้งใส่ลงไปประมาณสามกระบวยนะครับ ให้เหลือพื้นที่ด้านบนไว้ประมาณหนึ่งส่วนนะครับ เราก็ตักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบเลยนะครับ ในหนึ่งสูตรของเราวันนี้เราจะได้ขนมทั้งหมดประมาณ เก้า ชิ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งซึ้งด้วยไฟแรงนะครับ ให้น้ำเดือดพล่านแบบนี้เลยนะครับ daddy จะใส่ใบเตยลงไปด้วยเพื่อเพิ่มความหอมนะครับ จากนั้นเราก็นำขนมลงไปนึ่งได้เลยครับ daddy จะใช้ไฟแรงในการนึ่งใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบ นาทีนะครับ พอครบ ยี่สิบ นาทีขนมของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เวลาเปิดฝาซึ้งเราต้องเปิดเร็วๆนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำเนี่ยมันหยดลงหน้าขนมนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำออกจากซึ้งมาวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวตูดขนมจะได้ไม่แฉะครับ พอขนมเย็นลงแล้วเราก็สามารถนำมาทานได้เลยนะครับ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูขนมเผือกฟูครับ เป็นเมนูขนมไทยอีกเมนูหนึ่งที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆด้วยนะครับ ตัวแป้งเนี่ยมีความนุ่มฟูรสชาติหวานมันกำลังดีเลยนะครับ แล้วก็มีความเหนียวของเผือก มีความหอมของเผือกเข้ามาด้วยนะครับ ทำให้เมนูนี้อร่อยมากขึ้นนะครับ เป็นอีกเมนูเผือกที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยมากๆนะครับ แล้วเพื่อนๆสามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันด้วยนะครับ เวลาเราจะทานเนี่ยเราก็สามารถนำมาอุ่นแล้วก็ทานได้เลยนะครับ ตัวเผือกเนี่ยยังนุ่มอร่อยแล้วก็หอมเหมือนเดิมเลยนะครับ เพื่อนๆลองนำไปทำทานทำขายกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ